นี่ได้ย่ำขนมจีนค่ะมีปลาหมึกกุ้งลูกชิ้นค่ะแล้วก็พักถ้าพักฟอน,นี่มาต้องมีพักแล้วก็เห็ดฟางผัดน้ำมันหอยใส่ไก่ด้วย You mushroom with the chicken Okay you ready อันนี้เลนค่ะน,นี่บอกนอกอันนี้เลง กี่ละคะอันนี้วันโนโนวาสันค่ะเป็นกระไดนุ่มๆนะคะบ่มีมูเล่นค่ะฮีบอนวิดเวรดเนี่ยมอเนี่ยเนี่ยแค่แบมไนอะไรือนปลาเมอกกุ้งลูกชิ้นอือค่ะอ แซ่บค่ะขนมกินมันใส่หลายๆเลยค่ะโปรคันโ่ใส่หลายเนี๋ยวจะหิวขาวอ่ะเพราะปกติกินขาวเนียวเอาไ้เย่ฟ right, ูดเด้อ่ะโย่แ <Your main. S 1> ม่ไงทำวานิบ่สแ่บบอวาอ่านิบบค่ะพันธุ์มันหอยใส่มีหัวหอมใหญ่แล้วก็หอม แล้วกกะเพียงไก่ท่านี่และค่ะไอพูดดาอังเงียนสปริง onion, chicken, mushroom, right? อังเงียนชีสเก้มัลสโตรนเอ big มั s ส r o o m ั่นไงอ๋อเราี่หล่อแล้วม้บค่ะ really big เ <saw> อฟโซเืมเพิ่งกำลังสร้างน้ามูอีกอยู่คะ่ะนี่เพิ่งไปซื้อที่ตลาด,ด<อ>มาก,กมนื่นไงค่ะเนี่ยอืม <laughs> <ED> เมื่ออื่นเพิ่นปาเจียนอันซุปเห็ดค่กะก็เลยเก็บไว้แน่นิดน,นึงเอ,เอาดูละซุปมัสรูมตัวม้อเราแท้แล้วโอ้อ่ะสลัดมัสรูม <laughs> เอาไว้เก็บซ้ํ แค่ไหนต่อต่อผิกซอกยู่ค่ะเราสปริงออนเนี้ได้ไหมวันสามยูโน่รั o สปริงออนกินส์อืมอืมก็ฟีเอ้ เรฤดูฝนคงจะไปแล้วล่ะครัตอนนี้าฝนคงจะไปแล้วแ s ้ว a ุกคนดูเดนเราจะ play for a um, uh, last night เราเล for the a r m h a i r by a c h o m d i o n โอเคโท e ี e โอเคแฮนด์เบลหว h งว e าเข e จะ m h m ลุงคนหนึ่งติดเป็นติดตามเพ่นรับตาบาเพ่นเอิญเพ่นแบบเป็นพอนะคะนับถือเพ่นพเพื่อพอนางเพ่นจะหายเร็วๆนี้นะคะเพ่นพอสบายพอสบายค่ะคุยกันก็พอเพ่นทุกมือค่ะเพ่นคุยกันก็พอเพ่นทุกมือแต่ว่าบอกซื้อว่าไดค่ะคุยกับพอเพ่นทุกมือเลย phải <coughs> và mm -hmm. I think what I have to do sometimes uh, is make it like some cake <laughs> or some sort of dessert <laughs> yeah and see how we get on là mm -hmm. <coughs> But I still fancy that you will say about the uh, spaghetti macaroni with creamy sauce oh, no, cheese no. the macaroni oh, cheese oh, để I'm, I'm with my lip oh, yeah. the that i'm looking for but <laughs> that one you have to make for me first yeah it's macaroni cheese but you obviously macaroni cheese mm -hmm. but then you get the mustard powder that mm -hmm. you must have the mustard powder and then you get milk and then what you do you melt the cheese into yeah. milk mustard mm -hmm. powder sprinkle it you mm -hmm. gotta keep stirring it so it doesn't go lumpy mm -hmm. oh my god <laughs> <laughs> มันสินีแบบมากกโรนี่แ้วมันสิมีซอสมาสตาร์ดมันสิมีชีสนีครีมนุ่มมิลกี้ครีมเนี้ยไ่ใช่แค่เนยหรือครีมแค่เนยืมิมมลก์นุ no, uh, น่ยัง mm. ก็ได้ค่ะแว่แรบใส่ชีสนะมสติสเพลตัเป็นอยากตัวนี้มาก,กเลยไปไ้พอนี่ภาไปซื้อนะคะพอนี่้าพ,พ,พ่อนี่ไปซื้อยุโรตานั่นบะหมี่ค่ะคี่าน่าจะยุด็อ,อปก็แล้วจังสินี่ค่ะ ต้องได้ไปหาซื้อพวกเพิ่งยากกินนี้พรอันนี้เราค่ะเป็นคนเบ่ามากแล้วเห็นงให้เพิ่งคิดยากอ t s your food. You say it and you can't make it yet. Mum ม s, mm hmm. <S e d to make it. Mm hmm. Lovely. But you, you got to have the bacon. Mm hmm. Not smoked bacon. There's all new bacon. Bacon yeah? Yeah and tomatoes chopped up. And how about making bread and butter pudding? That's a favourite as well, mm -hmm. isn't it? Can you tell people what I need to do in Or not yet? Yeah, hang on. This is on 5190. Good morning, my boy. And how are you? Yay! Oh Arnie's doing jigsaw puzzle, yeah? That's pretty good, Arnie. Wow. Hey, you happy today? Yeah. And who are you today? You Jack Sparrow? Yeah. Hmm? There you are there. Hey Jack Sparrow, you gonna wave to everybody? <laughs> okay, I'll see you in a bit, okay? <laughs> Mm hmm. Beep bang. Yeah, <laughs> okay? <laughs> yeah, you think you puzzle. Tham còn nhiều bạn nhiều khi bò. Về nước cô điều hả? Mình là fan, stay happy, Really? và sắp vậy? not there for any, but I don't know Annie, Oh, I, mean, I love this. Mm -hmm. Mm -hmm. บันโดลสติกอังีนายได้เป็นคู่ิ่งลายได้เินไร d o e s n วักนยนะโดลสกอังีบันทิมโอเคเอารอบิอปงนน้อคิดเยดถูย่างไม้ b ี t ู o ไป i c y for h i ิมอันนี้ขัพัดอันอันเห็ดนักพัดต้องเอาใส่แต่เห็ดลงไปหาพากันหอมกี๊บวกกินสงสัยมันจะ มันจะเขียวอย่างกับตาก็บบาลูค่ะ So he is starting to eat spicy Yeah แต่ว่ากินจำแก้วมั้ค่ะเพิ่งเงิดเลยอ่ะจำแก้วบองนะค่ะ He is spicy นะ d ต o t ด o d a y but you won't eat He eats ค่ And then he keeps to eat Yeah but is that good for his age to eat like that? To size but just thang in a bit Yeah กำลังอินกับอาการต่อคิกโซ่ค่ะมี <c oughs> เวลี่คอนเซ็ปต์แอนโมเมวิดัพไล่เองคิกโซ่ดีดีแล้วค่ะเดอ้อตัวใหมีลูดีร้ายแล้วกันอะไรนะลูกภาษาสะคระนี่พ้พ็อพี Oh Annie! Oh Annie! Hello. No, no, no. no, no mm. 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 Mm -hmm. ตอนนี้คิดถึงตอนสมัยไปตกปลาไปตกปาไปหาปลานะคะแล้วเสียปลาปลาเมืองในน้อยเสร็ล้วค่ะแล้วเสียห่านเป็ดในน้อยไส้เบ็ดเป็นเนื้อไหปลานะคะเรากินมาติดมือเล่าแต่ว่ามนไม Mm -hmm. And fishing, yeah. and uh, we put the feathers on mm -hmm. five feathers, five hooks, mm -hmm. and uh, we're fishing for mackerel. Mm -hmm. And when I cast out, I have to remember mm -hmm. uh, five fish. I caught straight away five mm -hmm. mackerel, mm -hmm. and then when you cast out, you had the same. Yeah, and we couldn't stop laughing. Yeah, really funny. Mm. มันสิมีบบมันสิมีหาอันเนาะค่ะน้องทีกอทีกอปลาได้ไหคะปาลงไปก็เอาเอาดึงลงไปยกลงไปจะได้ปลาปลาแมคโครค่ะก็เอนปลาวาซาบิล่ะค่ะเป็นย่อลงไปยล่องไปปลาัม่็สิเริ่มดิ่งน่งๆวนๆก็ช่ม่ำ่หนุมๆสด straight away <an> m a p e ก็ทำ coffee Really good. today, not to hungry. Yeah. <laughs> you know my motto. I'm always hungry. <laughs> if I'm not hungry, I there's something wrong, seriously wrong. <laughs> <laughs> yeah, this is one way to eat a spring onion really quick, okay? <laughs> yeah, you just get out of <laughs> <laughs> อันน oh, <that> ี้เองแทนดูดิเพาอเดี๋ยวให้ป๋าป้าไปช่วยนะลูกนะอันี้อคอนดูดีบานาวโอ้นามดฮิดูมือขึ้นีกพอสามสี่ขัางทำะมือขึ้นบอยอมแพ้่เลยค่ะฮ่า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 ่ากัวง่ายมิม what are you doing, arnie boy? <laughs> what are you doing? yeah, you know why? you know why, arnie? because what you got to do, you put it around the wrong way. there you see, if you turn it around this way, okay? there you go. now you can do it, you see? Now you can carry on now, okay? Smile thumbs up. Mm. Hey <laughs> Jack Sparrow. Mm. Yo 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 a pirate's life for me. Mm. <laughs> <laughs> oh mm. he's happy now. Yeah. Oh. That's the view that we got from the window here. Yeah. Mm. ding dong. บางมึงยังเหลือหลายอยู่ค่ะเนี่ยเซซิโอแฮบลอสควิดเล็บอิบิวานซัมสควิดเย้นี่ยารนีหลหลายอยู่เนี่ยเีอยว่าไง่ after this one only have cup of t e u p o t ยูเมกัน yes of e a cup o e ี no, oh. ้ําลอมหาอหาลอมนะ or f ฟ r เนาะ Fifteen minutes. Fifteen minutes. Mm -hmm. So I'm looking at the time on the mm -hmm. on the phone here, see how long we've been filming. Mm -hmm. I can't see. <laughs> okay, so Goodbye now, yeah. Okay, nice meeting you. Okay. Ready, Cap. Ani no know, no, I need say no Okay, come here on. And it's a mippy mippy because I'm มามีไม่ได้ปิดนะลูกมาดูสิมาสวัสดีครับก่อนมามาแล้ว